มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฮั่วเซ่งเฮงปิดการซื้อขายทองคำแท่งทุกระบบชั่วคราว ฮั่วเซ่งเฮงผู้ค้าทองรายใหญ่ของประเทศไทย ประกาศแจ้งลูกค้าว่าเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในตะวันออกกลาง ฮั่วเซ่งเฮงจึงขอปิดการซื้อขายทองคำแท่งทุกระบบเป็นการชั่วคราว ในวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน 2568 โดยจะเปิดให้บริการตามปกติได้ในวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน 2568 ฮั่วเซ่งเฮงจึงเรียนมาเพื่อทราบและขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ ฮั่วเซ่งเฮงปิดการซื้อขายทองคำแท่งทุกระบบชั่วคราวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ